ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีสิงห์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เราไปเช็ค Energy พลังงานนะคะ ให้กับชาวสิงห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Nine of Wands The Star <coughs> Six of Cups Nine of Pentacles และ Eight of Wands นะคะ เอาละสำหรับชาวสิงห์เองนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสอยู่กับตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ในการโฟกัสตัวเองของคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณได้แผ่นะคะ ประกายนะคะ ออร่าออกไป ทำให้มีคนนะคะที่อยากที่จะเข้ามานะคะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ หรือว่าอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ Nine of Wands เนี่ย บางทีคุณก็อาจจะสร้างกำแพงให้กับตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ คือแบบเหมือน <coughs> อาจจะมีคนนู้นคนนี้อยากจะเข้ามานะ ในชีวิตคุณมากๆเลย แต่ว่าคุณก็อาจจะแบบเหมือนกับยังไม่ค่อยพร้อมเปิดรับก็ได้นะคะ แล้วก็แบบอยากจะสกรีนคนที่จะเข้ามาในชีวิตให้มากๆนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะ กับความสัมพันธ์บาดแผลในอดีตต่างๆ นั่นเองนะคะ คุณก็เลยแบบเหมือนกับได้ฟื้นตัวเองมาและเยียวยาตัวเองนะคะ คุณปรับเปลี่ยนตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาตัวเองไปมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นที่โดดเด่นในแวดวงสังคม หรือว่าในชุมชนของคุณก็ได้นะ แล้วก็ทำให้ใครบางคนนะคะ ที่เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ในที่นี้เนี่ยเราเห็นว่า <coughs> สามารถที่จะเป็นคนในอดีตของคุณก็ได้นะคะ ที่เขายังมีความทรงจำ ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เขาก็เลยอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ รวมไปถึงออยากที่จะติดต่อสื่อสาร อยากจะส่งข้อความมาทักทายคุณนะคะ และเรายังเห็นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณในลักษณะของ Soul Connection นะคะ หรือว่าคนที่มีอดีตชาติร่วมกันด้วยนะคะคนคนนี้เนี่ยจะมีการติดต่อเข้ามาหาคุณนะคะ โดยที่คุณก็ไม่ทันตั้งตัว แล้วก็เป็นลักษณะที่อยากที่จะเข้ามาพัฒนากับคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณก็คือคือแบบว่า เป็นคนที่เหมือนกับเตรียมตัวสำหรับความพร้อมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งคุณรักตัวเอง สองเนี่ยคุณได้แบบเหมือนมีศักยภาพมากๆเลยในการที่จะ มีความพร้อมในเรื่องของเนี่ยการงานการเงินด้วยนะคะ นี่คือไพ่เก้าเหรียญเลยนะคะ เป็นไพ่ที่ ที่รวยอ่ะที่รวยแล้วรักตัวเองอ่ะแล้วก็ปกป้องตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสน่ห์เฉิดฉายออกไป นะคะ มันเป็น energy ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับชาวสิงห์นะคะ คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็ได้นะ แล้วก็มี energy ของชาวกุมภ์ด้วยนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือนะ energy ของสิงห์ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งกันบ้างนะคะ ว่ามี <coughs> ลักษณะตัวตน ของเขาเป็นอย่างไรนะ Justice อาจจะเป็นลัคนาราศีตุลนะคะ The Fool The Hermit หรือว่าจะเป็นราศีกันนี่ไง Six of Cups แล้วก็ Death นะคะ เป็นพิจิก เขาเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาก็กำลัง อยู่ในช่วงของการ ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเขานะคะ หรือว่าตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับที่จะดำเนินความสัมพันธ์กับคุณนะ แล้วก็เรื่องราวของเขาที่อาจจะตัดสินใจ ที่จะจบความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ก่อนหรืออะไรแบบนั้นนะคะ <coughs> เขาอาจจะแบบ เหมือนจะต้องมีการผ่านการหย่าหรือเลิกรานะคะกับความสัมพันธ์ที่เขา เคยมีเก่าๆอะไรแบบนั้นเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ รักอิสระแล้วก็ชอบการเดินทางในขณะเดียวกันเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวของตัวเองสูงนะ แล้วก็ มีความรู้ดีนะคะ หรือเป็นคนช่างคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองเก่งนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ อยู่กับตัวเองเป็น introvert อะไรแบบนั้นนะคะ แต่เขาก็มี energy ของความจริงใจนะคะ จริงจังนะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ เหมือนเป็นคนในอดีตนะคะ คือเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่แบบโอ้อดีตชาตินู่นเลย ซึ่งแน่นอนคุณอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับเป็นอดีตกันนะคะ ในชาตินี้ เช่นว่าเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าคนรู้จักสมัยเด็กๆนะคะ เคยรู้จักกันมาก่อน อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน <coughs> อ่า จริงๆแล้วเนี่ย energy ของการที่แบบเหมือน เคยที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปก่อนก็ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าอันไหนนะคะ คนไหนที่จะใช่ที่สุดใน energy ตรงนี้นะ อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มสำหรับ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวสิงห์เนี่ย มีสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรเอ่ย Nine of Pentacles Five of Pentacles The World Two of Cups Seven of Swords King of Cups Seven of Cups Page of Wands King of Wands และ King of Pentacles มี energy ของการแสดงถึงพัฒนาการนะคะ ของใครคนหนึ่งเนาะจากอดีตที่ เคยแบบเป็นเด็กๆนะคะ หรือว่าอะไรที่ไม่ซีเรียสไม่จริงจังนะคะ กลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ เราไปดูซิเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณได้เคยจบความสัมพันธ์กับใครบางคนไปแล้วนะคะ แต่มันก็เป็น energy ของการจบของคุณ เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิตนะคะ หรือว่าการที่จะวนเวียนของการเริ่มต้นใหม่ก็ตาม คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู นะ เป็น energy ที่เหมือนกับ มีคนสองคนนะคะ ที่ อยู่ในชีวิตคุณ นะคะ เรียกว่าก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งคู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะอายุน้อย อีกคนหนึ่งอาจจะอายุมากกว่านะคะ แล้วก็ <coughs> อีกคนหนึ่งจะดูแบบยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะคะ อีกคนหนึ่งค่อนข้างจะจริงจัง แต่ความมีเสน่ห์เนี่ยมีทั้งคู่นะคะ คนหนึ่งเขาพยายามที่จะ วนเวียนในชีวิตคุณเข้ามาแบบว่า ยังไม่ได้ห่างหายนะคะ หรือว่าแบบอยากที่จะเริ่มกับคุณตลอดเวลา ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะดูว่า กำลังดูคุณหรือว่าส่องคุณนะ ในลักษณะที่แบบ คนที่คุณนึกไม่ถึงหรือว่าแบบอยู่ อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยเรามองว่าคุณอาจจะหยุดอยู่ในสถานะที่แบบค่อนข้างหยุดนิ่งนะคะ หยุดนิ่งในลักษณะที่ว่าโอเค ฉันโฟกัสอยู่กับตัวเองอะ ฉันแบบพัฒนาการงานการเงินของฉันอะไรแบบนี้นะคะ ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยการวางแผนชีวิตนะ <coughs> แต่คุณอาจจะไม่ได้ทันสังเกตว่าอาจจะมีใครบางคนที่เขาอยากจะวางแผนเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะที่คนที่ดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อย มีการ take action อะไรสักเท่าไหร่นั่นแหละ จะเป็นคนที่ อยากที่จะเข้ามานะคะ คุณอาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์นะคะ ที่มันแบบลักษณะที่ดู มันไม่ชัดเจนในตอนนั้นนะคะ หรือว่ามีใครบางคนทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ต่างๆนะ แล้วก็ดูเหมือนไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ อยากจะหลีกหนีความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลย เขาดูนิ่งคุณก็เลยแบบเออหยุด นิ่งเงียบไปด้วยอะไรแบบนี้แต่เรามองเห็นว่ามันมันมีเรื่องของความรักอยู่ตรงนั้นนะคะมีความรักที่แบบ มันมีใจ สองใจนะคะสองคนที่แบบมีให้ต่อกันนะคะถ้าเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่า ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเป็นของเรานะคะอย่างแท้จริงแล้วเขาก็จะรู้สึกเช่นนั้นด้วยนะหรือคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วเนี่ย คุณจะรู้ดีเพราะว่าถ้าคุณมีใจให้กับใครอ่ะ คนคนนั้นอ่ะเขาก็จะรู้สึกถึงคุณเช่นกัน แล้วเราก็เห็นถึงความคิดถึงโหยหาด้วยนะคะ ความคิดถึงโหยหาอะไรอาวรณ์แต่ก็เต็มไปด้วยอีโก้เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาวิ่งไล่ตามจะมีก็แต่เพียง หัวใจนะคะแล้วก็ความรู้สึกว่าโอเคก็ปรารถนาดีแล้วก็เหมือนกับชีวิตที่ยังคงมีคลื่นนะคะมีอุปสรรคบางอย่างที่จะต้องฝ่าฟันแก้ไข นะแต่เขาก็สามารถที่จะฝ่าฟันแก้ไขไปได้ด้วยดีนี่คือลักษณะของ อ่าธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก อืม เป็น energy ที่ยังคงมีความรักให้แล้วก็ห่วงใยเสมอด้วยนะคะแน่นอนคุณน่ะจะเป็นที่ใฝ่ฝันของใครหลายๆคนนะ ก็จะมีคนที่เข้ามาให้คุณเลือกมากมายเลย แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่าคนนั้นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะคนนี้อาจจะมีข้อดี ในลักษณะที่คุณชอบแต่ก็เจอกับข้อเสียบางอย่างนะคะที่เป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อย ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่นะคะ เออคุณก็เลยแบบในลักษณะของการเลือกไปนะก็เลยแบบ อาจจะยังคง นั่งนิ่งๆนะคะนั่งนิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองเพื่อดูสถานการณ์ต่อไปในขณะที่ตอนนี้การเงินน่าจะกำลังแบบ คุณอาจจะเคยประสบปัญหาด้านการเงินก็จริงนะคะหรือว่ากำลังประสบอยู่แต่ว่าคุณกำลังโฟกัสไปที่การแก้ไข ปัญหาการเงินหรือการที่คุณจะ อ่า ได้การการเงินนะคะ มาครอบครองนะแล้วก็มันเป็นความมั่นคงในชีวิตคุณด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเขาก็สามารถอยู่ในชีวิตของคุณเช่นกันนะคะแล้วเขากำลัง เหมือนกับกำลังมองหาหนทางอยู่นะที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเองเอาล่ะนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์และแนวโน้มของชาวสิงห์เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณ สิงห์มากๆเลยคืออะไร Painful memories keep haunting me ความทรงจำในอดีตที่แสนเจ็บปวดนั้นยังตามหลอกหลอนฉันอยู่เลย I spent many years of my life trying to prove myself ฉันได้ใช้เวลาละนานแล้วนะ ในการที่จะพิสูจน์ตัวเองกับเธอ I just don't want to be a loser in front of you แล้วฉันก็ไม่ต้องการเป็น loser นะคะ ต่อหน้าเธอนะ หรือผู้ล้มเหลว ฉันไม่อยากเป็นคนที่ล้มเหลวต่อหน้าเธอนั่นเอง I never invest deep feeling for anyone cause I don't want to get hurt. ฉันเนี่ย ไม่ค่อยอยากลงทุนความรู้สึกกับใครในเรื่องความรักสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าอะไร เพราะฉันไม่ต้องการความผิดหวังไง พอลงลงใจไปเยอะมันก็ผิดหวังเยอะนั่นเอง I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. แต่ฉันจะติดต่อหาเธอในเร็วๆนี้นะ อ่า ให้อดทนรอสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ฉันคิดในเรื่องของการที่จะพยายามยังไงที่จะติดต่อหาเธอได้ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากัน ว่ามีความลับอะไร ความลับในใจ we both know I'm not the one for you อันนี้ออกจะแนวน้อยใจนะคะ เราทั้งคู่ต่างก็รู้ว่าฉันคงไม่ ฉันคงไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเธอหรอก We know we need to let each other go. เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไปนะ อันนี้เหมือนเป็นความคิดที่เขาเคยคิดในอดีตนะคะ ว่าบางทีเราอาจจำเป็นต้องเลิกราห่างเหิน ปล่อยกันไป I know exactly what I was doing ฉันรู้ดีว่าฉันได้เคยทำอะไรลงไป I left when I saw you with someone แล้วฉันนี่แหละที่เป็นคนเดินออกไป เพราะเห็นว่าเธอมีคนอื่นนะ หรือว่าเธออยู่กับคนอื่น ฉันเข้าใจผิดหรือเปล่าช่วยบอกด้วย I wish I could share my good news with you. อืม แต่ฉันก็อยากที่จะแชร์เรื่องราวดีๆนะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ข่าวคราว แล้วก็อัปเดตชีวิตกับเธออยู่เสมอเลย เอาละนี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เส้นทางแห่งความรักให้กับสิงห์กันนะคะ ว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไร Mirror of me อ๋อ เป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะ คุณจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างนะคะ เช่นมี soul connection เพราะว่าคุณทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะสะท้อนระหว่างคุณกับเขากลับไปกลับมา หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกนะคะ บางทีคุณรู้สึกอย่างไร เขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นด้วยก็ได้ หรือพฤติกรรมบางอย่างของคุณและเขาสะท้อนซึ่งกันและกันด้วยนะ Trust your gut จงเชื่อในนะคะ เซนส์สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเอง เซนส์ของคุณนะคะ มักจะบอกถูกต้องในช่วงนี้ Painful separation คุณน่าจะเคยมีเหตุการณ์ของการเลิกรานะคะ แยกย้ายจากกันอย่างเจ็บปวด Travel Memory แล้วก็มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง หรือจะมีเรื่องของการเดินทาง ชีวิตของคุณจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ โอ้ แต่ มันน่าจะเป็นเรื่องของ Karmic Partner นะคะ Karmic Partner สิงห์อาจจะต้องมีช่วงเวลาที่ต้อง อ่า ดีลกับคนที่เป็นคู่กรรมด้วยนะคะ คนที่เป็นคู่กรรม คุณอาจจะเลิกลากับคู่กรรมแล้วก็ได้นะ อืม หรือว่าถ้า ตอนนี้คุณยังเผชิญอยู่แล้วมันดูเจ็บปวด มันดูเศร้า นะคะ บางทีคู่กรรมก็พิสูจน์ได้ง่ายๆนะคะ มันอะไรที่ดูมีความ ทุกข์นะ สุขก็มีนะ สุขแบบสามวันดีสี่วันไข้อะไรเงี้ยนะคะ หรือมีเรื่องราวปัญหามา ต้องแก้ไขกัน อยู่ตลอดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบมัน ฉุดกันไปในทิศทางที่ดูจะแย่ลง อันนั้นก็เป็นคู่กรรมเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับสิงห์นะคะ Sudden separation นี่ก็คือออกมายืนยันนะ คุณอาจจะ ต้องเผชิญนะคะ กับการเลิกรากันอย่างกระทันหัน เลิกรากับใครบางคนนะแบบกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวได้นะคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความเข้าใจผิดด้วยนะ แต่คุณน่าจะมีความทรงจำบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะแบบมันยากที่จะลืมเลือนกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับว่า มันมีความผูกพันลึกซึ้งกันมาก่อนในอดีตนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ต้องสัญญิงสัญญากัน นะคะ หรือหรือว่า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ คอมมิตเมนต์ การแต่งงานนะคะ อืม แต่ถ้าคุณได้ดีลกับใครบางคนที่แต่งงานแล้วก็มี คอมมิตเมนต์ ที่ยังไม่ได้เลิกรักแยกขาดอ่ะ คนคนนั้นคือ karmic partner นะคะ เป็นคู่กรรมของคุณนั่นเอง และต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับ สิงห์บ้าง สำหรับ Angel อยากบอกว่า make the effort keep an open mind It is safe for you to love. Let your friends help you pay attention to the red flag. โอเค ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เตือนสิ่งอยู่เหมือนกันนะคะ โดยไพ่ pay attention to the red flag ขึ้นมานะ แล้วก็ it is safe for you to love เนี่ย เตือนเรื่องของความปลอดภัยนะคะ มากับไพ่สถานการณ์เจ็ดดาบเนี่ย ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่อาจจะ ถ้าเจอใครหลายๆคนน่ะ อาจจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของคนที่จะเข้ามาแบบ ไม่ค่อยจริงใจ เช่น <coughs> การพูดไม่จริงนะคะ โกหกหลอกลวงปิดบังซ่อนเร้นนะคะ อะไรบางอย่าง หรือแม้แต่หวังผลประโยชน์ สแกมเมอร์อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะ แต่เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณมีไหมมีมีมีจากการที่แบบบางทีคุณก็ได้รับ การแนะนำนะคะ มาจากคนรู้จักหรือกลุ่มเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะ คนคนนี้เขาน่าจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะ ที่มันจะต้องเหมือนต้องใช้ความพยายามในการที่จะปรับจูนกันนะเพราะความแตกต่างเนี้ยมันอาจจะยากที่สังคมจะยอมรับก็ได้นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันยากจังเลยนะก็ให้เปิดใจให้กว้าง Angel บอกให้เปิดใจให้กว้างเพราะ soulmate ที่แท้จริงของคุณอะจะแตกต่างจากคุณแน่นอนนะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation นะคะเขาต่างจากคุณเพราะนั้นนะคุณอาจจะต้องทำความเข้าใจกับตรงนี้ สักนิดหนึ่งนั่นเอง เราจะไปดูกันนะคะว่า ข้อคิด สำหรับสิงห์คืออะไร Take a step back, it's not the right time ถ้าคุณนะคะมีแบบเหมือนกับ ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะที่มันแบบ เจ็บปวด ทุกข์ทรมาน การถอยกลับไปน่าจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ คือเหมือนกับ อยากให้คุณเดินหน้ามากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนาะบางทีการกลับเข้าไปอยู่จุดเดิมๆอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีก็ได้ You don't need to know now บางเรื่องคุณอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าคุณยังยังอยู่กับอดีตขอให้เดินออกมานะคะ Leave the past behind เดินออกมาจากอดีตสักที trust your gut เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง และนี่ก็คือใบที่สองนะ บางสิ่งบางอย่างถ้าไม่จำเป็นก็คงต้องตัดออกไป It's unnecessary นั่นเอง นี่นี่ก็คือเรื่องราวของชาวสิงห์นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวหรือผลลัพธ์สำหรับคุณโดยเฉพาะนะคะ และเรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะ เพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมนะคะ สร้างคอนเทนต์หรือว่า อ่านไพ่ให้กับตัวเองก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ใครสนใจเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ เราก็มีคอร์สดึงดูดรักแท้ นะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่องดึงดูดเนี่ย กฎแรงดึงดูดก็จะรู้ดีว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยน energy ของตัวเองนะคะ ที่จะไม่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม โชคชะตานะ ด้วยการที่เปลี่ยนด้วยมือของตัวเองนะคะ ด้วยหลักของกฎแรงดึงดูดจะดึงดูดความรักแท้ความรักที่ดี ความรักแท้เนี่ยมัน ต้องเป็นความรักที่ดีด้วยนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มีความสุขมากขึ้นนะคะ ตามตาม ที่คุณปรารถนานะคะ แต่คุณต้องแบบดึง energy ของตัวเองขึ้นมานะคะ ให้มัน เหมาะสมแล้วก็คู่ควรนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย <laughs> กฎแรงดึงดูดนะคะ คอร์สนี้ก็จะมีวิธีการนะคะ รวมไปถึงวิธีการที่จะ กำจัดนะคะ มือที่สามก็มีด้วยเช่นกันนะ ก็เข้ามาปรึกษาได้ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นสำหรับลดพิเศษนะคะสำหรับคอร์สตรงนี้นะคะ และเราก็มีนะคะนิลยานะคะช็อปนะคะสำหรับช้อปปิ้งนะคะ affiliate ที่จะเข้าไปช็อปตอนนี้นะคะนิลยาก็อยากที่จะ ให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพดีด้วยการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็เลยมีเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็แมสนะคะหน้ากากสำหรับป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง นะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะทั้งหมดขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ มีความสุขนะคะ ร่ำรวยแข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน การเงิน แล้วก็ความรักด้วยนั่นเอง แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ